สวัสดีครับช่วยครูคิดคิดช่วยครูกับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3นะครับวันนี้จะพาคุณครูสร้างใบงานคัดไทย หรือคัดลายมือ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ง่ายๆ เพียงคุณครูสร้าง เส้นบรรทัดมา 5 เส้น ด้วยกันนะครับ แล้วสร้างเส้นประ แบบนี้นะครับ เส้นประแบบนี้ หรือ รูปร่างที่เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ให้เป็นรอยประนะครับ แบบนี้นะครับ มาประกอบกัน ให้เป็นตัวพยัญชนะ ที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับเหมาะสมกับนักเรียนชั้นป.1 หรือปฐมวัยนะครับ อาจจะประกอบเป็นแบบนี้นะครับ ได้หลายแบบนะครับ เป็นแบบหัวกลม หลังคาเหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ สร้างได้หลายแบบด้วยกัน ครับ นะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเอามาประกอบกันเป็นรูปพยัญชนะ ให้นักเรียนคัดตามได้นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วคุณครูเซฟ เป็นไฟล์ภาพนะครับหรือเป็นไฟล์ PDF ปริ้นเป็นใบงานให้นักเรียนนำไปคัดได้เลยครับ ช่วยครูคิดคิดช่วยครูกับผมเฉลิมชัยถึงดีวันนี้จากลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ